แรงงานเกาหลีใต้เป็นคนสูงวัยมากกว่าคนรุ่นใหม่ ล่าสุดประเทศไทยเพิ่งจะมีข่าวว่าธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ ออกโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนด หรือว่า Early Retire สำหรับพนักงานที่มีอายุ 45 ถึง 60 ปี โดยจะให้สิทธิประโยชน์จ่ายค่าชดเชยตามอายุงาน พร้อมทั้งเงินช่วยเหลือพิเศษ 8 ถึง 12 เดือน และกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลด้วย เมื่อภาคธุรกิจยุคใหม่ในหลายประเทศนะคะ อยากจะให้คนเกษียณเร็วขึ้น แต่ว่ารัฐบาลหลายประเทศที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย มีนโยบายที่จะขยายอายุเกษียณออกไป เพราะว่าผู้สูงวัยกำลังเผชิญกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงมากขึ้น จึงต้องหางานทำเพื่อที่จะมีรายได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเมื่อเทียบกับสถานการณ์แรงงานผู้สูงอายุในเกาหลีใต้เป็นอย่างไร วันนี้ Manoottangwai จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้นะคะ เด็กรุ่นใหม่กำลังเผชิญกับภาวะยากลำบากในการหางานทำค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ไม่แตกต่างจากผู้สูงอายุในเกาหลีใต้ที่กำลังเจอกับสภาวะแบบนี้เช่นเดียวกัน ล่าสุดสำนักงานสถิติแห่งชาติของเกาหลีใต้นะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ พบว่าผู้สูงอายุในวัย 55 ถึง 79 ปีจำนวนกว่า 10 ล้านคนนะคะ ที่กำลังทำงานอยู่ หรือว่ากำลังหางานทำค่ะ และนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ตัวเลขนี้ทะลุ 10 ล้านคน ตั้งแต่ที่เก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี 2005 ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งมีประชากร 51 ล้านคนนะคะ และตัวเลข 10 ล้านคนนั้นก็ถือเป็น 20% ของประชากรทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ เหตุผลที่ผู้สูงอายุในเกาหลีใต้ต้องออกมาหางานทำนะคะ ก็มาจากค่าครองชีพในเกาหลีใต้ที่พุ่งสูงขึ้น และเงินบำนาญที่พวกเขาได้รับเฉลี่ยเดือนละ 860,000 วอน คิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ 20,000 บาท ไม่เพียงพอกับค่าครองชีพค่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องออกมาหางานทำเพื่อให้มีรายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ถึงแม้ว่าคนกลุ่มนี้จะมีประสบการณ์การทำงานที่สูงมากๆนะคะ แต่ว่าพวกเขาก็กำลังเผชิญกับปัญหาสำคัญ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ Human Rights Watch ได้ออกรายงานที่มีชื่อว่าบทลงโทษของอายุที่มากขึ้น นโยบายอิงอายุ และสิทธิแรงงานสูงวัยของเกาหลีใต้ ระบุว่าปัจจุบันนี้กฎหมายของเกาหลีใต้กำหนดอายุเกษียณของคนทำงานเอาไว้ที่ 60 ปีนะคะ นั่นก็เลยทำให้คนกลุ่มหนึ่งจำเป็นต้องออกจากงาน และถึงแม้ว่าจะมีบางบริษัทมีโครงการที่จะให้คนเกษียณเข้าทำงานนะคะ แต่กลับจ่ายค่าจ้างในอัตราที่ถดถอย และระบบประกันสังคมก็ไม่เพียงพอ และเพื่อที่จะเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ รัฐบาลก็กำลังพิจารณาว่าจะเพิ่มอายุเกษียณของคนทำงานให้อยู่ที่ 65 ปีหรือไม่ ตามนโยบายที่ประธานาธิบดีอีแจมยอง ได้เคยให้คำมั่นไว้ในช่วงหาเสียง แต่ว่าแนวทางนี้กลับเผชิญกับแรงต่อต้านอย่างรุนแรงนะคะ จากคนรุ่นใหม่ที่กลัวว่าจะเป็นการลดโอกาสการหางานทำของตัวเอง แล้วก็ทำให้ผลิตภาพลดลง รวมถึงผลสำรวจหลายแห่งนะคะ ที่พบว่าเดี๋ยวนี้การเกษียณอายุงานนั้นอาจจะเกิดขึ้นก่อนอายุ 60 ปีก็ได้ ทั้งในรูปแบบของการเกษียณโดยสมัครใจ หรือเกษียณโดยไม่สมัครใจก็ตาม เรื่องของการจ้างงานผู้สูงอายุจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่รัฐบาลจะต้องหามาตรการรองรับการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากร ทั้งการขยายอายุการทำงานให้กับผู้สูงอายุที่ยังมีศักยภาพได้ทำงานต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรี ขณะเดียวกันก็ต้องส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้เข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศด้วย หลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วนะคะ ก็อยากจะชวนคิดกันต่อค่ะว่า ถ้าหากประเทศไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์แรงงานแบบเกาหลีใต้ในตอนนี้ เราควรจะกำหนดอายุเกษียณไว้ที่เท่าไหร่ หรือรัฐบาลควรจะมีมาตรการอะไรบ้าง เพื่อรองรับการทำงานของผู้สูงอายุ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันนะคะ